ไม่เคน
เฮ้ยเร็วๆ
อี
จูออนเวลา
กับ เก้าเดอะเก้า
มีจูออนด้วยตอนนี้มีจูออนอีก
เร็วจะหมดเวลา
ดาแลนกับไอ้
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
ที่มันเขาเป็นฟัน
สารวัน
หมดเวลา
เล็กพาสิทธิ์ชาวันกับเล็กพาสิทธิ์
อะไรของ
อ่ะอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่อ่ะก้าวตอบมา2เรื่อง
ลัดดาแลนด์กับอีเรียมซิ่ง
ลัดดาแลนด์กับอีเลียมซิ่งใช่ไหม
อะไร
มันมีจระเข้
ถูกต้อง
มันมีจระเข้ใช่ไหม
ไหนเรื่องไหนมีจระเข้
เรื่องนี้มีจระเข้
เรื่องไหนอีเลียมซิ่ง
ชาวสู้กับสัตว์ป่า
ไม่ใช่
เขามีงู
ไม่ขี่ควาย
นั่นแหละเออเป็นนั่นแหละไอ้แต่มีจระเข้
มันมีจระเข้มันมีพี่ดู
มันมี
มันมีจระเข้
แล้วเรานึกชื่อเรื่องไม่ออกรู้แต่เล็กพาสิทธิ์ที่ไม่เคยดูตอนเด็กเป็นจระเข้เคยดูว่าจระเข้ตัวใหญ่ที่งับเฮลิคอปเตอร์
เล่นกับนิ้วมา
มา
เคยดูใช่ไหมเล็กพาสิทธิ์
ออกไปชีวิต